ใกล้ถึงช่วงวันออกพรรษาอีกครั้ง ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม หรือตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี นับเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งแต่ละภาคทั่วไทยจะมีการจัดงานเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าร่วมงานออกพรรษากัน งานประเพณีออกพรรษา จังหวัดนครพนม ประจำปี 2566 เชิญร่วมงานประเพณีออกพรรษา จังหวัดนครพนม ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 20-30 ตุลาคม ณ ริมฝั่งโขง เทศบาลเมืองนครพนม ทั้งนี้ จังหวัดนครพนมได้กำหนดให้มีกิจกรรมในทุกค่ำคืน ได้แก่ การไหลเรือไฟโชว์คืนละ 1-2 ลำ การปล่อยกระทงสายวันละ 25,000 ดวง การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น การจัดทำเรือไฟโบราณ การแสดงซุ้มวิถีคนทำเรือไฟของ 12 อำเภอ และมหกรรมสินค้า โอท็อป คาราวานสินค้า การแสดงมหรสพตามประเพณี สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เทศบาลเมืองนครพนม Facebook การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครพนมค่ะ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ